โอเค
สวัสดีค่ะนะคะ เปิดเพลงได้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ให้อาจารย์ปุ๋ยด้วยนะคะ ของ WongyaiTraining และก็ช่องนะคะ YouTube SAFE-A-HOLIC นะคะ เดี๋ยวนี้เราไลฟ์นะคะ ผ่าน2ช่องทางนะมีเสียงตัวเองออกมาด้วยนะคะ โอเคนะคะเปิดเพลงได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเลือกเพลงให้พวกเราก่อนระหว่างรอเราแชร์นะคะโอเคไปฟังเพลงกันเลยนะคะ เอาเพลงนี้แล้วกันนะคะ Atomic Heart ได้ไหมได้ไหมเพลงนี้ได้ไหม ให้เวลา2นาทีนะคะ อย่าลืม แชร์กดกระดิ่ง ฟังเพลงก่อนนะคะอาจารย์ก็ เนาะแล้วก็ฟังเพลง นะคะสัก2นาทีนะคะ อะไรคะ โอเคอะนะคะอาจารย์ยังเรียนรู้โหมดที่แบบว่าเบาเสียงเพลงไม่เป็นนะคะ <laughs> นะคะก็ฟังเพลงคือฟังเพลงเลยแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็ตอนที่ฟังอาจารย์ก็ฟังอาจารย์เลยแล้วกันเพราะว่าทำไม่ถูกเหมือนกันนะคะโอเคค่ะนะคะวันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยคีย์ที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็เป็นคีย์ที่แพงมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราต้องรู้และจะสามารถช่วยปกป้องชีวิตของเราได้นั่นเองค่ะและในก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาเนาะที่อาจารย์จะเล่าให้ฟังนะคะเมื่อ 3-4 วันก่อนเนาะอาจารย์ก็เห็นข่าวหนึ่งแล้วก็เป็นห่วงอยู่นะคะแล้วก็คิดว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบอย่างเงี้ยขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะคะว่าเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงนะคะอาจารย์ได้เอามาจากข่าวนะคะมาจากข่าวเนาะแล้วก็ เป็นข่าวที่อาจารย์ดูแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีใจอะนะแต่ว่าก็อยากจะให้เราเห็นภาพแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนมันไม่ใช่เรื่องที่ตลกนะคะที่แบบปล่อยให้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกดังนั้นมันก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละที่จะต้องช่วยกันมาดูเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ
ไปดูอุบัติเหตุที่แยกวัดใจค่ะ วัดใจกันจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเกิดเหตุรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ ชนกันกลางสี่แยกในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยค่ะทำให้เรื่องนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 3 คนค่ะ ชนเข้าไปกลางลำแบบนี้แหละค่ะ จนกระทั่งรถเนี่ยหงายขึ้นมาเลยนะคะ นี่เป็นภาพนาทีที่รถบรรทุก 18 ล้อ ชนกับรถบรรทุก 18 ล้อเหมือนกัน อยู่ที่บริเวณกลางสี่แยกมิยาสาวาหมู่ 1 ตำบลบางหลวงโดด อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จนทำให้รถพ่วง 18 ล้อทั้ง2คันเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
นะคะก็ชนกันกลางสี่แยกนะคะเป็นแยกวัดใจนะคะซึ่งอาจารย์เชื่อว่าหลายๆที่นะคะในบ้านเราเนาะในบ้านเรายังคงมีพื้นที่ที่เป็นแบบเนี้ยก็คือเป็นแยกวัดใจอะแล้วเวลาเกิดขึ้นก็คือเกิดความเสียหายขึ้นเยอะมากเนาะดังนั้นมันเป็นเรื่องที่แก้ได้2อย่างอะที่เรามองเห็นใช่ไหมคะ1คือแก้เรื่องของทางกายภาพนะคะว่า มันไม่มีไฟแดงมันวัดใจก็ให้มีใช่ไหมคะกับ2นะคะตัวเรานี่เองนี่แหละตัวพวกเราเองอะจะต้องไอ้วัดใจก็อย่าไปวัดกันมากถูกไหมเราก็ต้องขับรถนะคะขับขี่นะคะให้มันเซฟทั้งตัวเราทั้งตัวเพื่อนร่วมถนนที่ใช้ด้วยกันนะคะซึ่งมันก็คือจิตสำนึกที่มีอยู่ในตัวทุกคนอะอาจารย์เชื่อว่าทุกคนนะคะไปทำงานไม่ว่าจะเป็นผคล.ที่ขับไม่ว่าจะเป็นทุกคนที่ใช้รถอยู่บนท้องถนนนะคะไม่มีใครคิดนะคะหรือว่าตั้งใจว่าขับรถออกจากบ้านฉันออกจากคลังออกจากลานจอดของฉันแล้วจะต้องไปเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนถูกไหมดังนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องการป้องกันอุบัติเหตุป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาที่จะทำอยู่แล้วทุกคนปรารถนาที่จะขึ้นรถไปนะคะไปทำวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่เป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตในกิจกรรมในแต่ละวันเสร็จแล้วก็ต้องการที่จะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนี่คือเป้าหมายที่ทุกคนคิดและปุ๋ยก็เชื่อว่าเนี่ยนะคะคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเป็นเราอยากเซฟอะเราอยากปลอดภัยแหละแต่บางทีด้วยสภาพใช่ไหมคะด้วยสภาพการจราจรด้วยสภาพอะไรก็แล้วแต่บนท้องถนนที่มีเหตุที่เรามองว่ามันเกิดขึ้นอะ มันเป็นเหตุที่เราไม่คาดคิดหรอกค่ะถ้าคาดคิดเมื่อไหร่ก็คือเป็นมันไม่ใช่อุบัติเหตุเนาะ มันเป็นอุบัติเหตุแล้วอะดังนั้นก็คือมันเป็นเรื่องที่สามารถป้องกันได้อุบัติเหตุมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันป้องกันได้เช่นกันการขับขี่นะถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเราปลอดภัยนะคะจากการขับขี่ท่านก็ต้องพึงระวังนะระวังนั้นไหนก่อนระวังตัวเองเนี่ยค่ะระวังใจระวังพฤติกรรมระวังความคิดของตัวเองจะทำอะไรจะตัดสินใจอันไหนท่านชัวร์หรือเปล่าว่า safe ท่านชัวร์หรือเปล่าว่ามันปลอดภัย นะคะเกิดเหตุขึ้นความเสียหายตามมาแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเสียหายต่อทรัพย์สินเสียหายต่อชีวิตเสียหายต่อร่างกายจิตใจนะคะเกิดอุบัติเหตุมาไม่มีใครรู้สึกดีนะคะมีแต่รู้สึกผิดรู้สึกอะไรคะรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกว่ามันบาดใจ ถูกไหมรู้สึกเหมือนมีอะไรมาทิ่มแทงหัวใจแน่นอนค่ะแต่นี่คือท่านรู้สึกได้แปลว่าท่านรอดนะแต่ถ้าคนที่เขาไม่ได้รอดอ่ะมันไม่ทันได้รู้สึกเลยนะ และนะคะนอกตัวเองไม่ทันได้รู้สึกแต่เขามีคนข้างหลังอ่ะที่มันรู้สึกอ่ะ เราไม่รู้ว่าคนที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นพ่อใครแม่ใครเป็นลูกเต้าใครถูกไหมไม่รู้ว่าคนข้างหลังเขามีอีกกี่คนที่รอคอยการกลับไปของเขาเหล่านี้ ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้นะคะว่าการที่เรามีใบขับขี่ได้เนาะการที่เรามีใบขับขี่การที่เราประกอบการขนส่งท่านจะต้องให้ความสำคัญกับการขับขี่เชิงป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การกระทำนะมันออกมาจากตรงเนี้ยมาออกจากหัวใจของเราอะค่ะเราจะขับขี่รถคันไหนแบบไหนก็ตามในท้องถนนไม่ว่าจะมอไซค์ไม่ว่าจะรถเก๋งไม่ว่าจะรถกระบะรถ6ล้อ10ล้อรถเฮียบนะคะรถพ่วงไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนก็ตามขนาดรถของเราอะ ให้ท่านพึงระวังเสมอว่าถ้ามันเกิดเคสขึ้นมามันมีผลกระทบที่เราแบบแทบจะเรียกว่าเรารับผิดชอบไม่ไหวอะ เรารับผิดชอบไม่ไหวนะคะ และต่อให้เรารับผิดชอบไหวมันไม่มีทางเหมือนเดิม โอเคไหมมันไม่มีทางที่เราจะไปผลิตลูกนะคะเอ้ยลูกเขาเสียชีวิตเอาลูกชายผมไปแทนได้ไหมอย่างเงี้ยเขาคงไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นมันเป็นเรื่องของใจมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากๆเลย เนาะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันปกป้องได้นะคะด้วยความรู้ที่เราควรมีเนาะซึ่งวันนี้นะคะปุ๋ยก็อยากจะคุยกับพวกเราเทคนิคที่ปุ๋ยบอกว่า4คำนะคะ4คำทำแล้วชีวิตคุณจะขับขี่อย่างปลอดภัยตลอดปีตลอดชาติ นะคะขับขี่อย่างปลอดภัยตลอดปีตลอดชาตินะคะซึ่ง4เทคนิคนี้นะคะเทคนิคที่ปุ๋ยพูดว่า4คำนี้นะคะคือเทคนิคที่ชื่อว่าเทคนิค love ขับรถด้วยคำว่าเทคนิค love ค่ะ เทคนิค love love ที่แปลว่า LOVE นี่แหละนะคะlove นะคะที่แปลว่ารักของเราเนี่ยพูดง่ายๆเหมือนเป็นการเทคนิคการขับรถด้วยความรักอะแต่ในคำว่า love มันมีคำย่อยๆซ่อนอยู่ โอเคไหมวันนี้ปุ๋ยก็เลยอยากจะมาให้คีย์ตัวเนี้ย4ข้อใครก็ได้ไปใช้ก็ช่วยในการที่เราจะสามารถทำงานนะคะหรือว่าขับขี่แบบทำงานขับขี่แบบชีวิตส่วนตัวนะคะก็จะสามารถที่จะปลอดภัยมากขึ้นได้ เนาะใครก็ทำได้ทุกคนทำได้ทุกคนค่ะดังนั้นนะคะแชร์ไลฟ์นี้โค้ดนี้ออกไปให้กับคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนะให้เขาได้รู้นะคะว่าไอ้เทคนิคที่เรียกว่า LOVE เนี่ยมันทำยังไงมันเป็นยังไงโอเคไหม เทคนิคเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วใครบ้างเอาไปใช้ได้ประโยชน์อันนี้อาจารย์บอกได้เลยคือทุกคนนะคะเอาไปใช้ได้หมดเลยถ้าใครที่ขับยวดยานพาหนะต่างๆนะแต่ถ้าใครนอนเล่นอยู่บ้านก็อาจจะไม่จำเป็นนะ นะคะแต่ถ้าใครที่ ที่ขับนะคะที่ขับขี่ต่างๆนะคะก็ถือว่าเทคนิคเนี้ยจำเป็นสำหรับคุณโอเคไหมคะ จำเป็นสำหรับคุณนะพร้อมไหมนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูตัวแรกกันเลยนะคะตัวแรกนะคะมาจากคำว่า look นะคะตัว L แรกนะคะมาจากคำว่า look นะคะ look ก็คือการมองไปข้างหน้าการที่เรามองไปข้างหน้ามองให้ไกลมองให้เห็นว่าข้างหน้ามันมีอะไรนะคะไม่ใช่ก้มดูแต่พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ใช่ก้มดูโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือเทคนิคแรกนะคะมองไกลมองออกไปข้างหน้ามองออกไปนะคะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหอยู่จุดเดียวเลยพวงมาลัย <laughs> มันไม่หายไปไหนหรอกนึกออกไหมมันไม่หายไปไหนหรอกมันอยู่ตรงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นนะคะเทคนิคที่1ก็คือ look นะคะคือการมองออกไปข้างหน้าให้เราเห็นทัศนียภาพข้างนอกนะคะว่าทัศนวิสัยตอนนี้เป็นยังไงนะทัศนวิสัยก็คือแบบไอสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเราอะคืออะไรนึกออกปะไม่ใช่แบบโฟกัสจุดเดียวอะไรเงี้ยนะคะก็คือมองออกไปให้มันไกลให้สามารถที่จะมีระยะที่ตัวเองจะสามารถคิดทบทวนได้ว่าเฮ้ยฉันจะทำอะไรยังไงนะจุดตรงไหนตรงไหนมีอะไรอยู่บ้างนะคะมองออกไปให้ไกลนะคะมองออกไปให้ไกลซึ่งนะคะไกลแค่ไหนบางคนสงสัยเนาะไกลในที่นี้ก็คือไกลนะคะไปข้างหน้าอย่างน้อยก็15วินาทีเสมอนะ15วินาทีอาจารย์นับยังไงนะคะก็นับแบบนับในใจอะเราอาจจะเอาเสาหลักอะไรสักอย่างหนึ่งตรงที่เรามองไกลสุดออกไปอะนะคะแล้วนะคะแล้วเราก็นับค่ะนับเริ่มนับจากตรงจุดที่เราขับนะคะอ่ะ 1001 1002 ไปจนถึงนะคะ9นะคะ1009 10 11 12 13 14 15อะไรเงี้ยนะคะถ้าเราขับรถผ่านจุดนั้นแล้วเรานับถึง15ได้เนี่ยก็คือแปลว่าเราเว้นระยะอย่างน้อยอ่ะ15วินาทีแล้วซึ่งในความเป็นจริงนะคะใครที่ไม่ได้ฝึกมาก็อาจจะทำไม่ได้ถูกไหมแต่ว่าในที่นี้อาจารย์จะบอกเทคนิคง่ายๆเลยก็คือท่านอาจจะดูบางคนอาจจะเป็นรถที่แบบนับเบสิกก็แบบที่อาจารย์นับให้ฟังเลยนะคะเราจะไม่นับ1 2 3 4 5เพราะว่ามันคำมันสั้นไง หรือบางคนก็อาจจะแบบมีนาฬิกาแบบสมาร์ทวอทชใช่ไหมก็จับเวลาได้เลย นะคะนับจากจุดปุ๊บกดไปเลย15แล้วไปถึงจุดนั้นอ่ะมันเป็นศูนย์อย่างถ้าเป็นแล้วก็คือได้โอเคไหมคะ เพราะว่าแต่ละระดับความเร็วระยะทางที่จะไปเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะมันแตกต่างกันนะคะถ้ายิ่งเราขับเร็วมากๆนะคะระยะที่เราจะแบบ15วินาทีของเราเนี่ยมันก็จะ จะมากขึ้นด้วยเนาะอย่างเช่นนะคะเหมือนอย่างเช่นเราขับรถอาจจะประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกันนะคะ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะท่านรู้ไหมว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย5วินาทีที่ท่านอาจจะแบบเผลอมองข้างทางหรืออะไรที่แบบเป็นกิจกรรมหรือว่าก้มหยิบอะไรอย่างเงี้ยรถเราไปได้ไกลมากเลยนะแค่5วินาทีนะคะรถท่านนี่สามารถวิ่งไปไกลได้ถึง111เมตรเลยนะ ดังนั้นนะคะบางคนน่ะขับเร็วกว่านี้ก็แปลว่าระยะมันก็ต้องมากกว่านี้ค่ะท่านก็บวกลบคูณหารเอาโอเคไหมมันไปได้ไกลกว่านี้หูจานถลายไปเป็นเมตรเป็น100เมตรเลยเหรออะไรเงี้ยใช่ค่ะ นะคะที่ความเร็วแค่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ5วินาทีที่ท่านเผลอหยิบอะไรหรือทำอะไรบางอย่างที่ไม่ได้โฟกัสในการลุกนะคะมองไปข้างหน้าเนี่ยรถของท่านน่ะไปได้ไกลถึงระยะ111เมตรทีเดียวโอเคไหม นะคะนี่คือแค่ตัวแรกนะคะแค่ตัวแรกเองนะคะอ่ะไปอันที่2นะคะถ้าใครมีอะไรก็ถามเข้ามาได้นะถามเข้ามาได้นะคะตัวที่2ค่ะคือคำว่า observe นะคะหรือว่า observation นะคะ observation ก็คือการสังเกตการณ์นั่นเองเนาะการสังเกตการณ์นั่นเองนะคะซึ่งการสังเกตการณ์เนี้ยให้เรามองอย่างนี้นะคะมองว่า เราดูแบบบริบทรอบๆข้างทัศนวิสัยรอบๆข้างนะคะว่าท่านเห็นอะไรนะคะอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นข้างทางซ้ายขวาเรามันมีอะไรมีหนองน้ำมีคลองมีบึงมีร้านอาหารมีที่อยู่อาศัยนะคะมีรั้วมีเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือการ observe นะคะคือการสังเกตการณ์โอเคไหมว่าข้างๆมีอะไรเราจะได้เอาไว้ใช้นะคะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเมื่ออยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน โอเคนะ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะเราก็จะใช้สิ่งที่เราเห็นจากการ observe เนี่ยแหละนะคะซึ่งการ observe นี้นะคะท่านจะต้องกวาดสายตาเนาะไม่ใช่มองแบบ นะคะนึกออกไหมใช้แค่หางตามองรอบๆก็พอนะคะใช้แค่หางตามองกวาดสายตาไปอย่างสม่ำเสมอเนาะ ทุกๆ2วินาทีก็ได้ค่ะนะคะเพื่อที่บางคนเร็วกว่านั้นก็ยิ่งดีค่ะนะคะอย่างน้อยก็ทุกๆ2วิมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในสภาพแวดล้อมที่เราวิ่งผ่านนะคะส่วนเรื่องของการ observe นะคะ กระจกมองหลังกระจกมองข้างนะคะก็ทำอย่างสม่ำเสมอบางคนขับรถไม่เคยมองหลังเลยก็มีนะ มีรุ่นน้องปุ๋ยเนี่ยแหละที่แบบมาปรึกษาเรื่องนี้นะคะแล้วก็เขาไม่เคยมองหลังเลยค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยก็มีนะคะดังนั้นอยู่ในหัวข้อนี้นะคะ observe นะคะก็จะเป็นหัวข้อหนึ่งที่สำคัญเนาะที่สำคัญแล้วก็ serious นะคะในการที่จะ Observe สิ่งต่างๆที่อยู่บนท้องถนนนะคะ observe เนี้ยเราจำเป็นที่ต้องทำและถ้าเราไม่ทำมันจะส่งผลให้นะคะเราอาจจะมีการเฉี่ยวชนคันข้างหน้าหรืออาจจะถูกเฉี่ยวชนนะคะหรือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินที่มันแบบคนอื่นมันจะมาอัดก๊อปปี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ว่าเฮ้ยฉันจะออกซ้ายออกขวาออกตรงไหนเพื่อที่จะลดแรงปะทะลดแรงกระแทกนะคะ ให้มันแบบ safe มากที่สุดต่อตัวเราแล้วก็ผู้โดยสารที่โดยสารไปกับเรานั่นเองค่ะนะคะตัวที่2นะตัวที่2นะคะนี่คืออยู่แค่ observe เองนะคะ observe นะคะต่อไปนะคะตัวที่3นะคะตัวที่3คำว่า vision นะคะ vision นะคะคือทัศนวิสัยนะคะทัศนวิสัยนี้อาจารย์รวมถึงนะคะการมองเห็นนะคะแล้วก็การถูกเห็นด้วยนะคะการที่เรามองเห็นคนอื่นกับคนอื่นเห็นเราจำเป็นที่จะต้อง make sure นะคะหรือว่า ensure หรือว่าทำให้มั่นใจมากๆมันจึงได้มีป้ายไงไอ้พวกแบบเวลาใกล้โรงเรียนอะเด็กใช่ไหมคะเด็กที่อาจจะวิ่งข้ามถนนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจำเป็นที่ต้องเห็นคนเหล่านี้ เขาก็เลยกำหนดให้บริเวณเนี้ยต้องลดความเร็วนึกออกไหม นะคะเนี่ยคือเรื่องของทัศนวิสัยนะคะการถูกเห็นการมองเห็นเนาะก็คล้ายๆกับที่เราดูในคลิปอะ เราก็ต้องทำให้มั่นใจว่าเราถูกเห็นไหมหรือนะคะเราเนี่ยเป็นที่ที่คนอื่นเห็นหรือเปล่านะคะแล้วตัวเราเห็นไหมเพราะการขับรถไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่นะคะมันมี blind spot เนาะจุดที่เป็นจุดบอดนะคะจุดที่เป็นจุดที่เราต้องสังเกตเป็นพิเศษนึกออกไหมเราถึงจะมองเห็นบางทีจอดติดไฟแดงอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นรถบรรทุกเลยนะปัญหาของชาวผคลเลยเนี่ยนะก็คือมอไซค์ก็จะมาจอดข้างๆซึ่งมันอยู่ตรงเสาที่เป็นเสาเสา A เสา B เสากระจกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสาข้างรถอะทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้ตอนที่จะออกตัวรถดังนั้นเนี่ยเทคนิคก็คือท่านจะต้องมีอะไรคะมีกระจกตัวที่เอาไว้ดูถูกไหมคะหรือว่าดูฟังเสียงเซ็นเซอร์ถ้าไม่มีเซ็นเซอร์ท่านต้องรอจังหวะให้มอไซค์นี่ move ไปก่อน นึกออกไหมเพื่อที่ไม่อย่างนั้นเนี่ยเกิดเหตุมาท่านน่ะนั่งอยู่ข้างบนท่านไม่เป็นไรนะแต่ไอคนที่ขับมอไซค์อะต่อให้เขาประมาทต่อให้เขาเสี่ยงนะแต่ผลสุดท้ายเขาตายขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็ไม่ได้รู้สึกดีถูกป่ะต่อให้เรายังรอดอะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันพรากพ่อพรากแม่พรากลูกใครไปหรือเปล่านะคะ จากการที่ปุ๋ยมีประสบการณ์ได้สัมภาษณ์คนที่ขับรถใหญ่นะคะรถบรรทุกแล้วก็เกิดประสบอุบัติเหตุลักษณะแบบเนี้ยมันจะเป็นเหมือนจุดที่พี่เขารู้สึกมันบาดลึกในหัวใจตลอดนะซึ่ง ซึ่งมันมีผลต่อวิชาชีพต่อการขับขี่ของเขานะคะ หลายคนนี่คือมันเลิกอาชีพนี้ไปเลยเพราะเหตุเนี้ย ดังนั้นพวกเราก็ต้องปกป้องตัวเอง ป้องกันตัวเอง และใครที่สำหรับคนที่อาจจะขับมอเตอร์ไซค์เนาะ ท่านก็ต้องรู้นะว่าจุดเนี้ยผคล.คนที่ขับรถตัวคนรถใหญ่อะค่ะ เขามองไม่เห็นเราถนัดนะ ดังนั้นพยายามอย่าไปอยู่ในจุดที่มันเป็นจุดบอด โอเคไหมพยายามอย่าไปอยู่ในจุดที่มันเป็นจุดบอดนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากรู้ว่าจุดบอดมันอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ว่าถ้ารถใหญ่รถแบบเนี้ยนะคะ จุดบอดมันอยู่ตรงไหนบ้าง โอเค ถ้าใครรู้แล้วก็ผ่าน ถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้ค่ะว่าจุดบอดอยากรู้เรื่องจุดบอดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเอามาแชร์ให้ฟังอีกทีหนึ่งโอเคไหมคะนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่3นะคะคำว่า vision ค่ะ และตัวที่4นะคะ คือคำว่า escape นะคะ escape คือการหลีกหนีนะคะ การที่เราแบบเห็นทางหนีทีไล่โอเคป่ะ ทางหนีทีไล่ในการขับขี่นะคะว่าการที่เราแบบขับขี่รถเนี่ยขับขี่ยานพาหนะไปเนี่ยนะคะ เราเห็นทางหนีทีไล่มันอยู่ตรงไหนบ้าง นะ เกิดเหตุแบบเนี้ยนะคะมีคันข้างหน้านะคะกำลังแซงขึ้นมาแล้วจะปะทะกับเราโดยตรง เราสังเกตเห็นอะไรบ้างที่เราสังเกตนะคะรอบๆ2วินาทีเราก็จะได้หลีกหนีมันได้ทันว่าโอเค ถ้าเราแบบจะหลีกเลี่ยงการปะทะ การชนการปะทะนี่คือการที่เกิดอุบัติเหตุแล้วรุนแรงมากนะคะ มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูง ดังนั้นเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้แต่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนล่วงหน้า มันจึงต้องการระยะเวลาที่เอาไว้คิดไงคะ ที่เราบอกให้เผื่อข้างหน้าไว้15วินาทีอะนะเพื่อที่15วิเนี่ยคนเราจะใช้เวลานะคะ คนปกตินะ จะใช้เวลาในการตัดสินใจเนี่ยประมาณ 3-4 วิเนาะ แต่ว่ามันจะมีอารมณ์ที่แบบเราตกใจอะไปแล้ว1วิอะแล้วก็จะเหลือเวลาคิดแค่ 3-4 วิอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าเราเผื่อไว้หรือบางคนตกใจนานไง4วิหายไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะได้มีระยะเวลานะคะ ที่จะได้ เลือกทางเลือกนะคะ อย่างเช่นข้างๆนะคะฝั่งนึงมีเสาไฟฟ้านะคะ เลยไปอีกจุดนิดนึงเนี่ยก็เป็นพุ่มไม้แล้ว เราก็จะได้เลือกลงนะคะ หรือนะคะ ด้านขวานะคะ โอ้โห แอ่งน้ำอย่างลึกเลยอะไรเงี้ยหรือเป็นหน้าผาท่านก็จะได้อย่าไปทางนั้นไงนึกออกปะพอตกหน้าผานี่ตายนะ <laughs> ตายนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลือกนะคะ เลือกจุดได้นะคะ ว่าเราจะหลีกทางไหนเพื่อให้มันปลอดภัยให้มันเซฟกับชีวิตของเรา โอเคไหมคะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของเทคนิค Love 4 คำที่คุณรู้แล้วนะคะ รู้แล้วทำนะคะ จะทำให้คุณขับขี่ปลอดภัยตลอดปีตลอดชาตินะจ๊ะ และนะคะ ถ้าใครที่อยากรู้เนื้อหาเหล่านี้นะคะ แบบเชิงลึกนะคะ แบบเชิงลึกในหลักสูตรการขับขี่เชิงป้องกันอุบัติเหตุนะคะ อาจารย์ก็มีโปรดีๆมาให้นะสำหรับโปรเรียนออนไลน์1วันนะคะ ราคาโปรตรุษจีนนะคะ โปรตรุษจีนเลยนะคะนะคะ ก็เป็น DDC นะคะ เป็นเวอร์ชั่นนะคะ 2022 ที่อาจารย์ได้ปรับปรุงใหม่นะคะ เพิ่งจะปรับปรุงเสร็จมาหมาดๆร้อนๆเลยนะคะ เราก็เลยพอดีกับจะตรุษจีนเนาะ ก็เลยเป็นโปรตรุษจีนนะคะ เป็นราคาพิเศษให้นะคะ ท่านละ 3,998 บาทเท่านั้นค่ะ จากราคาปกตินะคะ อยู่ที่ 6,999 บาท ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะมาลงเรียนได้นะคะ เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นที่อาจารย์ให้ราคาพิเศษนี้ นะ ให้ราคาพิเศษนี้นะคะ ดังนั้นใครที่สนใจและอยากรู้เทคนิคที่อาจารย์สอนเนี่ย ทุกคนเรียนได้หมดเลยนะ ใครที่ มีหน้าที่นะคะ มีบทบาทในการควบคุมนะคะ รถนะคะ หรือว่าขับรถนะคะ คุณสามารถเข้ามาเรียนในหลักสูตร Defensive Driving นะคะสำหรับทุกๆคนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ เราใช้เทคนิคคล้ายๆกัน เอาไปประยุกต์ได้ เอาไป apply ได้ แต่ถ้าท่านใดที่ต้องการอบรมแบบเฉพาะของตัวเอง อย่างเช่นบริษัทเราอาจจะขับรถรับส่งพนักงาน ใช้รถบัสเป็นหลักนะคะ ก็สามารถติดต่อ ไปที่ หลังไมค์ได้นะคะ ไปที่ Line นะคะ Line ของอาจารย์นะคะ ก็เป็น Line ที่ wongyaitraining นะคะ Line ที่ wongyaitraining นะคะ มองเห็นไหมไม่รู้มันขึ้นไหมคะ มันขึ้นไหม เดี๋ยวอาจารย์ย้ายตำแหน่งให้ก่อนนะคะ อ่ะ Line นะ ย้ายตำแหน่งให้ก่อน
ต้องขึ้นข้างบนไหนครับ
นะคะ ต้องเอาขึ้นข้างบนหน่อยใช่ไหมคะ โอเค มันไม่ยอมไปนะคะ ไม่ยอมไป ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้น Line ให้ใหม่นะคะ ก็ให้ไปที่ Line wongyaitraining นะคะ ถ้าต้องการเรียนหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นด้านความปลอดภัยเนาะ ไปที่ wongyaitraining ได้เลยค่ะ TRAWONGYAITRAINING ค่ะ นะคะ แอดไปที่ Line นี้ได้เลยนะคะ แอดไปที่ Line นี้ได้เลย คุณก็จะ ได้มีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่คอย ช่วยเหลือเรานะคะ คอย อำนวยความสะดวกให้นะคะ คุณก็แอดไลน์ไปตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ใส่สีให้เห็นชัดเจนหน่อยเนาะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ไลน์นี้เลยนะ ไลน์นี้เลยค่ะ ไลน์ที่ wongyaitraining เลย มันลากไปยังไงคะเนี่ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค ขึ้นไหมคะ
อืมจะไม่เห็นดู
เดี๋ยวอาจารย์ติ๊กกันไหนให้ก่อน มันต้องติ๊กตัวไหน นี้นะคะ นี่ไลน์นี้ได้เลยนะคะ ไลน์ที่ wongyaitraining ได้เลยค่ะ เอาไว้นี่นะ เอาไว้นี่นะ นะคะ ก็แอดไปที่ไลน์ wongyaitraining ได้เลยนะคะ ก็ สามารถที่จะพูดคุยนะคะ หรือว่าปรึกษาก็ได้นะ ปรึกษาก็ได้ว่าอาจารย์อยากจะทำอันไหนอะไรยังไงอยู่นะคะ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะ อาจารย์คุมหน้าจอเองนะวันนี้ก็ลองพยายามฝึกทำเองอะไรบ้างนะคะ อาจจะแบบว่าวับวับวับก็ไม่ว่ากันนะ <laughs> นะคะโอเคนะคะสำหรับไลฟ์นี้อาจารย์ให้เฉพาะไลฟ์นี้นะคะหลักสูตร DDC นะคะหรือว่า Defensive Driving นะคะสำหรับนะคะผคลสำหรับคนที่ขับรถนะคะก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าคุณจะขับนะคะมอไซค์นะคะรถยนต์รถกระบะรถอะไรก็ได้นะคะไปจนถึงรถที่เป็นสำหรับ Truck Driver นะคะคุณสามารถเข้าเรียนในหลักสูตรนี้ได้หมดเลยนะให้เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะแล้วก็จำกัดเพียง 30 คนแรกเท่านั้นนะคะถ้าคุณสมัครมาเป็นคนที่31นะคะคุณต้องจ่ายราคาปกตินะคะคุณต้องจ่ายราคาปกตินะคะก็จะเป็นราคา 6,999 บาทดังนั้นนะคะถ้าอยากได้โปรนี้นะคะก็ทักไปที่ WongyaiTraining แล้วก็บอกเขาว่าขอโปร3998ค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยนะคะขอโปร3998นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะ ให้คำปรึกษาเรานะคะว่าทันหรือเปล่าโอเคไหมคะก็จะเปิดนะคะเป็นโปรตรุษจีนนะคะซึ่งจะเรียนกันในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเดี๋ยวรายละเอียดว่าวันไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เดี๋ยว ให้เจ้าหน้าที่แจ้งได้เลยนะคะแจ้งใน LINE WongyaiTraining ได้เลยนะคะเป็นโปรตรุษจีนแจ้งเขาแค่นี้ได้เลยโอเคไหมดังนั้นอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะ สำหรับเทคนิคที่อาจารย์ให้ไปนะคะ love นะคะก็คือ looks นะคะมันขึ้นให้อาจารย์ได้ไหมไม่ได้แล้วเนาะไม่ได้แล้วนะคะมันให้ได้ขึ้นได้ไม่เกิน3บทนะคะก็เลยขึ้นได้แค่นี้นะคะก็เป็นอันแรกนะคะก็จะเป็น look ใช่ไหมมี look นะคะมี observe นะคะ มี V ก็คือ vision E ก็คือ escape นะคะอย่าลืม4คำที่ทำแล้วทำให้ชีวิตคุณปลอดภัยขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะแล้วก็ไว้มาพบกันใหม่นะคะเมื่อมีเรื่องที่จำเป็นต้องพูดอะเนาะ <laughs> โอเคไหมคะ ดังนั้นนะคะก็อาจจะไม่เห็นอาจารย์มาทุกวันอะไรเงี้ยหรือจะเห็นบ้างอาทิตย์นี้เห็นหลายวันหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะแล้วไว้เจอกันนะคะในคอร์สออนไลน์นะคะ DDC จ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยขับรถดีต้องมีน้ำใจนะคะต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่ารีบร้อนจนเกินไปบางคนถึงขั้นฝ่าไฟแดงนี่คือรีบมากให้คำนึงถึงว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยู่มา30กว่าปีแล้วรอ2นาทีไม่เป็นไรโอเคป่ะแต่ถ้าแบบโหรีบ2นาทีเนี้ย32ปี33ปีที่สะสมมาหมดนะคะมีโอกาสที่จะจบวันนี้นะดังนั้นใจเย็นๆและเอาเทคนิค Love ไปใช้ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย